เอาเลยครับ กล้อง speed ไม่ sound speed เอาเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กันในเกม Animal Crossing New Horizons กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาทำอะไรนะครับ จะพามาทำสิ่งที่ ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลุดโพเดียม เดี๋ยวปาเลยนะครับ ยิ่งใหญ่มากผมจะมาทำอาณาจักรพิพิธภัณฑ์นะครับนะ ไปเราไปลุยกันเลยนะครับ ไม่ต้องเตรียมอะไรครับ ไปดูทำเลไปดูที่ก่อนครับ อุ้ย ไม่ได้เลยอันนี้ ตกน้ำเปล่า อุ้ย ยังอยู่ครับ อยู่ทางด้านซ้ายบนของเกาะนะครับ ผมได้ทำเตรียม พื้นที่ไว้นิดนึงแล้ว ไปดูกัน นี่นะครับ บริเวณนี้ทั้งหมดผมจะเปลี่ยนให้เป็น อาณาจักรพิพิธภัณฑ์นะครับ ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่เพิ่มนะ โอเคครับ มาในธีมฟาโรห์แบบนี้นะครับ ก็ต้องทำอะไรที่ยิ่งใหญ่สักนิดหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าพื้นที่เนี่ยกว้างมากๆนะครับ คือผมจะทำทั้งหมด ให้เป็นพื้นที่สำหรับพิพิธภัณฑ์ไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่สักนิดนึงนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุยปรับพื้นที่กันต่อนะครับ เริ่มแรกนะครับ ผมจะกลบน้ำตกข้างบนทั้งหมดนะครับ นะ เพื่อที่ผมจะสามารถขุดเจาะมันได้นะครับ โอเคครับ ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในหัวนะครับ ไม่มีการร่างแบบใดๆทั้งสิ้นนะ <laughs> นี่คือความเจ๋งของชิ้นงานนี้นะครับ เดี๋ยวเรากลบน้ำตก แล้วก็แม่น้ำชั้น2ต่อไปด้วยนะครับ ทีนี้มันจะติดสะพานนะครับทำให้เราไม่สามารถ ทำอะไรได้นะครับนะเราก็ต้องรอวันต่อไปนั่นเองนะครับนะเดี๋ยว ขอไปทุบสะพานทิ้งก่อนนะ มาถึงวันถัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันต่อ ดูซิสะพาน เรียบร้อยครับสะพานไปแล้ว แต่เหมือนว่าจะมีหินเพิ่มเข้ามานะครับ ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วนะเดี๋ยวเราก็ ต้องทำลายมันอยู่ดีนะครับ ทีนี้เราจะเจาะนะครับทั้งหมด ออกไป นี่เราก็ต้องใช้เครื่องมือสร้างเนินนะครับ ขอเจาะเข้าไปตรงกลางก่อน โอ้ยเหนื่อยนะครับนะมาถึงตรงนี้แล้ว หลายคนอาจจะยังสงสัยว่า ทำอะไรนะครับเดี๋ยวดูต่อไปเรื่อยๆนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน่าจะพอเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะว่าผมจะทำอะไรนะครับก็คือจะ วางพิพิธภัณฑ์เนี่ย ไว้ในชั้นที่1นะครับแล้วก็มีชั้นที่2ชั้นที่3เนี่ย เป็นน้ำตกล้อมรอบนะครับ จินตนาการไว้อย่างดีนะครับ <laughs> แต่ขุดเหนื่อยเหลือเกินนะไปทำกันต่อดีกว่านะครับ หลุมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ไปลองย้ายเจ้าพิพิธภัณฑ์เนี่ยมาวางไว้นะจะได้ balance ถูกว่า มันสมมาตรกันไหมนะครับนะจะได้มาปรับแต่งต่อนะ เฮ้ย เป๊ะมากครับผม เดี๋ยวนะซ้ายเหลือ2ช่อง ขวาเหลือกี่ช่อง ขวาก็2ช่องครับ โอ้ เป๊ะเป๊ะเป๊ะ ถือว่าโชคดีครับ เพราะผมไม่ได้ วางแผนมาก่อนเลยนะ ทุกอย่างอย่างที่บอกนะครับ มันอยู่ในหัวนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องขุดมาให้ balance กันครับ จะได้เหมือนกันนะ โอเค เหมือนกันเป๊ะ ทีนี้ล่ะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปขุดเป็นน้ำตกพลางๆ ให้มันดูแบบอลังก่อนได้นะ อันนี้ก็ต้องใช้เวลาอีกเช่นเคยนะครับนะ เราก็ฟังเพลงกันไปเพลินๆนะ เฮ้ยทำไมแมลงมันเยอะจังนะครับเนอะ แมลงมันเยอะแปลกๆนะครับ ใกล้ละเราใกล้ละ อ่ะเดี๋ยวเราไปเอาบันไดมาวางนะครับนะทางลาดเนี่ย เอ้ยน้องสไปเคิล ไม่รู้ว่า ย้ายพิพิธภัณฑ์แล้วสามารถวางทางลาดได้ไหมนะครับ หมายถึงในวันเดียวกันนะอ่ะ ลอง เชื่อว่าได้นะครับ ขออลังหน่อย เป็นอันนี้แล้วกันนะ อ่ะก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปวางกันเลย ทีแรกก็กะว่าจะทำเป็นแค่ทางเดินทะลุไปเฉยๆนะครับแต่ก็ ไหนๆก็ทำละ แค่ต้องวัดจากข้างล่างนะครับผมว่า โอเคครับจากข้างล่างได้นะ แก้ตรงนี้แหละกลางที่สุดละ วางไปเลยครับ ทีนี้ก็ต้องหาตังค์ไปจ่ายมันนะ แต่ตอนนี้เรา ทำน้ำตกให้รอบก่อน เป็นทางเข้าพิพิธภัณฑ์ที่แคบมากนะครับ จริงก็ตั้งใจให้มันแบบลึกลับเนี่ยแหละนะก็เลยแบบ ใช้ทางลาดลงไปดีกว่านะ ไม่แบบเจาะทะลุเข้าไปเลยอะไรเงี้ยนะครับ จริงๆรอบๆเนี่ยผมก็จะทำเป็น น้ำตกเหมือนกันนะ แต่ว่า เดี๋ยวมันจะยาวจนเกินไปนะครับ นะ เอาไว้ไปตกแต่งทีหลังนะ เอาเลยครับ เช้าวันต่อมาแล้วไม่ใช่เช้า <laughs> เย็นแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยว เรายกของไปตกแต่งที่พิพิธภัณฑ์ด้วยเลยนะครับนะ ผมก็จะย้ายจากตรงเนี้ย ไปนะครับ อะไร จริงๆเดี๋ยวสร้างทางขึ้นฝั่งเนี้ยเพิ่มอีกนะ ตอนนี้ประมาณนี้ไปก่อนนะครับ โอเคเราได้ทางลงแล้ว มันเบี้ยวขวานิดนึงปะ เนอะ น่าจะเบี้ยวขวานิดนึงนะครับ คือถ้าไปซ้ายมันก็จะเบี้ยวซ้ายนิดนึง แก้ไม่ได้นะ แต่ก็ตรงอยู่นะครับ อ่ะ ปูพื้นก่อนอย่างแรก เป็น ว่า โอเคนะครับ เดี๋ยวเริ่มทยอยวาง ของชิ้นเล็กๆน้อยๆก่อนละกัน เดี๋ยวนะผมต้องแบ่งโซนนะครับ จะมาวางแบบแปะๆอย่างเงี้ยไม่ได้เนาะ ผมว่าต้องวางแบบตรงนู้นแหละ ลองนี้ได้ครับ ยัดไปก่อน ยัดไปก่อน ร่องนี้ได้พอดีเลยนะครับ ผมว่า แค่วางไอ้พวกนี้ก็เต็มหมดแล้วเนี่ย ไม่ต้องเดินครับบอกเลย <laughs> ไอ้พวกตัวใหญ่คงวางแบบเนี้ยนะ หันหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็แปะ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 ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนของตัวเล็กเนี่ย ผมว่าต้องกองว่ะ เฮ้ย เอาจริงๆมันก็ ดูเหมือนจะมีที่นะครับ แต่เดี๋ยว ไปดูในบ้านก่อนนะ เราจะไปหยิบของในบ้านมาลงนะครับ นะ พวกที่เป็นพวก ฟอสซิลนะครับ อ่ะ น่าจะประมาณนี้นะครับ มันไม่ได้เรียงกันนะ โอ้โห ดูยากเหลือเกิน ที่เรามีก็เป็น เฮ้ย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  เพิ่งรู้ขยับได้ เฮ้ย เพิ่งรู้เลยนะครับ โอ้ แล้วถ้ามัน โอ้โห เอามันเข้าไปอยู่ข้างในนี่มันก็ เราก็เล่นกับมันไม่ได้เลยนะเนี่ย แล้ว บัตร ตัว นี่ มัน เลย ตัว โนมิน วันพอกันตา กัน นี่ อ่ะ เฮ้ย นี่ต้องนะ เนี่ย ตัว นี่มัน อ่านครับ นะไป นะ ครับ ส่วนเจ้าพาชี่เนี่ยน่าจะซ้ำไอตัวข้างในสุดของเราแล้วนะครับอ่ะ โอ้ สำหรับคลิปนี้นี่ยาวนานมากเลยนะครับ ทีแรกตั้งใจว่าพอทำเสร็จจะพาทัวร์พิพิธภัณฑ์นะครับ แต่ว่า ไม่ไหวแล้วนะครับ ไม่งั้นคลิปยาวกว่านี้มากนะสำหรับวันนี้ก็ น่าจะจบไปแต่เพียงเท่านี้แล้วละกันนะครับนะ ถ้าชอบใจเนี่ยโอ้โหคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆเลยนะครับ นะตั้งใจทำมากจริงไม่คิดว่า <laughs> มันจะมาถึงขนาดนี้นะครับ เพราะว่าปกติไม่เคยแต่งเกาะอะไรนานขนาดนี้นะครับนะดูได้นะเกาะผมไม่มีอะไรเลยจริงนะครับโอ้โห มีโซนเนี้ยที่ไม่รู้คิดอะไรอยู่ในหัวนะครับนะ ทำจนเสร็จได้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันต่อไปด้วยแล้วละกันนะครับเสาร์นี้ลาเพื่อนทุกคนไปด้วย maga project พิพิธภัณฑ์ ท่ามกลางสายน้ำตก 3 ชั้น สวัสดีครับ